สวัสดีครับสวัสดีเอฟซีทุกท่านนะครับคลิปนี้มีพระที่แกะจากในเลี่ยมมานะครับนะครับเจ้าของแกะกรอบขายไปแล้วเนาะนะครับเนี่ยไปแบ่งน้องๆมานะครับมี3ามองค์นะครับผมนะฮะมีพิมพ์ใหญ่มีฐานแซมมีทรงเจดีนะครับผมตัดแบ่งเข้ามานะครับเจ้าของแกะสลับ ไปขายกินแล้วนะครับนะครับตรงนี้เนื้อหนึกนุ่มนี่นะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับฟอร์มสวยดีนะครับเดี๋ยวชัดไหมเดี๋ยวปรับแสงหน่อยเนื้อดีครับนี่ครับ ชมด้านหลังนะครับนี่เนื้อจัดมากเรื่องนี้เอาไวๆเอาเน็ตๆเลยนะครับผมเอาสองพันห้านะครับสองพันห้าร้อยบาทครับเนื้อจัดดีพิมพ์ใหญ่นะครับเอาเน็ตๆเลยครับผมบวกกำไรนิดหน่อยฮนะอันนี้ผมไปตัดแบ่งน้องๆมานะครับเขาอยู่ใกล้ๆร้านทองเนาะนะครับก็น่าจะเป็นพระที่หลุดจำนำเลยประมาณนั้นนะนะครับแกกรอกขายไปแล้วนะครับเนี่ยฮะ นีืก็ได้ซื้อมาซื้อน้องมาหลายตังค์นะครับวันนี้นะครับมีหลวงพ่อเงินพิมพิมยมด้วยนะมาพร้อมตลับทองนะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับผมนี่ฮะมาองค์นี้เป็นฐานแซมวัตรคังนะครับนี่เนื้อสวยนะครับพิมพ์สวยไม่หักไม่ซ่อมนะครับเนื้อดีมากเลยนี่ฮะเอาสองเนห้าเท่ากันนะครับ บวกกำไรบางๆเนาะนะครับไปตัดแบ่งเขาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับมีต้นทุนเนาะนี่ครับแบ่งปันกันนะครับผมเนื้อสวยดีตรงนี้นะนี่ฮะทักมาขอรูปเพิ่มเติมเนาะนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ชมฐานแซมครับฐานแซมบอสระคลังนะครับเนื้อสวยดีนะครับนี่ฮะ เนี่ยหรือจัดดีนะครับพัดสวยนะฮะขาขาวนวลๆนะครับผมสองพันห้าครับนะฮะราคาแบ่งปันนะครับเอากันแค่ชอบผมบวกกำไรบางๆนะครับผมนะปกติน้องเขาขายสี่ห้าพันเหมือนกันนะนี่ผมไปตัดมาก็เลยมาบวกนิดหน่อยนะครับอาศัยพอได้ค่าน้ำมุกน้ำมันนะนะครับผมนะครับอันนี้ทรงเจดีทรงเจดีนี่สวยนะนี่เห็นไหม ฟอมเต็มเลยนะครับล่ำดีนะฮะเนื้อจัดผ้าไม่หักไม่ซ่อมนะครับผมชมด้านหลังครับนี่ฮะเนื้อจัดดีทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับเอาองละ2,500น้นะครับผมบวกกำไรบางๆนะครับเน้นๆนะครับผม F4 นะครับใครดูแล้วชอบทักมานะครับ ทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมนะครับผมอันนี้ทรงเจดีผรสวยนะครับพิมพ์ดีจังนะครับลึกนะฮะสองพันห้าครับสองพันห้าทุกองอันนี้ฐานแซมฐานแซมันนี่เนื้อสวยนะนี่ไหฐานแซมวะลกรังฟอร์มสวยนะครับหลังสวยนะตรงนี้นะครับนี่ฮะนี่ก็สองพันห้านะพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ เนื้อจัดทุกอง์นะครับแต่เป็นพาร์ทสวยนะพาร์ทสวยนะครับผมนะครับทักมาขอรูปเพิ่มเติมเนาะสามองนะครับสามพิมนะครับมีพิมพ์ใหญ่ฐานแซมมีทรงเจดีนะครับผมเอาองละสองพันห้านะครับเน็ตๆนะครับผมราคาแบ่งปันเอากันแค่ชอบนะฮะมาก่อนได้ก่อนนะครับผมโอเคนะครับทักมานะครับผมสวัสดีครับ